สวัสดีครับ ผมท็อปพุญญาสินทรัพย์นะครับ Product Specialist จาก Bridgestone Moto Thailand ครับผม ก็คือวันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องการวอร์มยางครับ ซึ่งทำไมเราต้องใช้วอร์มยางก็คือตัวนี้มันเป็นยางสนาม ซึ่งยางสนามครับมันจะต้องใช้วอร์มยางในการช่วยรีดอุณหภูมิยางขึ้นมาก่อน เพราะว่ายางสนามเนี่ยมันจะ grip ที่สุดก็คือตอนที่อุณหภูมิยางมันได้ มันจะแตกต่างกับกับยางถนน ซึ่งยางถนนเนี่ยเขาถูกออกแบบมามีส่วนผสมที่สามารถใช้ขี่บนถนนได้เลย โดยที่เราไม่ต้องใช้เรื่องของอุณหภูมิในการวอร์มยาง แต่ว่ายางสนามเนี่ยเขาถูกออกแบบมาให้ทำงานได้ดีที่สุดในอุณหภูมิที่เขากำหนดไว้ เพราะฉะนั้นเราเลยต้องใช้ที่วอร์มยางช่วยในในเรื่องของการวอร์มยางก่อนขี่ครับผม อุณหภูมิที่ใช้ก็มีผลเหมือนกัน ซึ่งถ้าโดยทั่วไปเลยเราขี่ track day ปกติเนี่ยเขาจะให้ใช้อุณหภูมิอยู่ที่ เก้าสิบ องศาในการวอร์มหนึ่งครั้ง แต่ว่าอุณหภูมิ เก้าสิบ องศาเนี่ยจะต้องวอร์มอย่างน้อยคือ หนึ่ง ชั่วโมงเป็นอย่างต่ำถึงจะทำงานได้เต็มประสิทธิภาพ คือเช้ามาเนี่ยสมมติเราขี่ แปดโมงเราต้องวอร์มยางตั้งแต่ เจ็ดโมงแล้วก็วอร์มยางแบบนี้ทั้งวันไปเลยจนกว่าเราจะเลิกขี่ ซึ่งมันก็จะมีเรื่องของลมยางที่เราต้องใช้ตามสเปค เพราะฉะนั้นการที่เราจะวัดได้ครับคือเราต้องวอร์มยางอย่างน้อย หนึ่ง ชั่วโมง ในอุณหภูมิ เก้าสิบ องศาแล้วเราค่อยวัดลมยางที่ทาง Bridgestone เขากำหนดมาครับผม ส่วนถ้าเป็นกรณียางฝนยางฝนก็ต้องวอร์มเหมือนกันนะครับ มันไม่ใช่ไม่วอร์ม แต่ว่าอุณหภูมิที่ใช้เนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ หกสิบ องศา ห้าสิบถึงหกสิบ องศาในการวอร์ม มันแค่ยางอุ่นๆพอ ไม่ต้องไม่ต้องวอร์มเยอะ เพราะงั้นมันจะละลาย เพราะว่าด้วยตัวโครงสร้างหรือว่าเนื้อส่วนผสมเนี่ยมันไม่เหมือนกันครับ